โอเคฮะ ทุกท่านฮะผมต้องมาขึ้นแทนกล้องนะอาจจะรักทุเลหน่อยนะฮะก็กราบสวัสดีทุกท่านนะผม ก็ขอนำทุกท่านเข้าสู่ เหนียวหำ Fall Guys นะเพราะว่าผมจุดเหนียวหำนะฮะก็ วันนี้มาแทนน้องก้องเพราะน้องก้องอยู่บ้านริวนะฮะ มันไม่น่าจะได้ยินผมนะฮะเพราะว่าผมถอดหูฟังแล้วนะครับผม เรียบร้อยฮะ เราต้องใช้โอกาสนี้ฮะในการเล่นชาวบ้านเขานะฮะ เราไม่รู้ว่าจะหาห้องนานเปล่าแต่ก็จะสวัสดีครับผมก้องสวัสดีครับ ไป นี่ชัดเจนแล้วไอ้ที่ชิบหายแล้วสวัสดีครับผมธรรมะฮะสวัสดีบ้านปู่ผมสวัสดีบ้านปู่ฮะบ้านปู่กระปูนะ มึงอยู่กับกระปูเหรอ สวัสดีผมมาขึ้นนาคอสสวัสดีฮะไอ้มาขึ้นนาคอสนี่กูเห็นมึงหลายเดือนนะมึงหลายร่างนะมึงอยากจะหายไปสักร่างเลยสัตว์ เดี๋ยวน้องมานาผมน้องชายมาเพื่อนาคอสครับผมน้องสาวครับเฮียอะไรก็ไม่รู้มึง มานี่มานี่กูมาเองนะเนี่ยมึงใครไม่ได้ยินเสียงกูนานเดี๋ยวกูมาเองอะ นี่กูเล่นทีละคนเลยไป ไม่รู้ว่าหาห้องนานหรือเปล่า ต้องรอดูนะฮะ มาเพื่อนนาคอสเคยถามเรื่องแอดมินใช่ไหมมึงลองถามพวก3คนเนี่ยมึงไม่ต้องเอาไอ้บูมนะ เอามึงตัดไอ้บูมกับไอ้กล้องออก มึงจะได้สู้แค่ทามะกับไอ้คุโรไอ้คุโรมึงอาจจะพอสู้ได้ ไอ้คุโรนี่มึงอาจจะ ยังพอไหวอยู่ แต่ถ้าเอาไอ้กล้องกับไอ้บูมเข้าไปบวกด้วยกูว่ามึงไส้แตก กูบอกเลยเพราะว่าสองคนนี้นี่แม่งแข็งแกร่งนะ ไอ้บูมนี่ติดที่หนึ่งอะถ้าไม่นับพี่ต้นเนี่ยไอ้บูมติดอันดับหนึ่งมาหลายฤดูกาลมากเรียกได้ว่า ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกแทบจะทุกไฟเลย เตะบอลถ้วยเตะบอลถ้วยบูมสายบอลถ้วย อะไรวะ40คนเองเหรอวะ ใช่ เข้ามาให้เต็มห้องดิเฮีย60ดิฮัลโหล58ไม่เอา มา เคยถามไง กูสั่งงานแล้วก็ปล่อย สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับผมไม่ได้ยินเสียงผมนานไงคิดถึงใช่ไหม คิดถึงคำพูดที่จัดจ้านเนี่ยมึงไอ้แซบไงเนี่ยแซบไป ด่านบิ๊กแฟนนะผม คือ แฟนตัวใหญ่ฮะ แปลแบบฉลาดฉลาดอย่างกู โหอยู่แนวหน้าด้วยไปดิ อ้าว ว้า เอามึงต้องโดดเหรอ เอามึงก็ไม่บอกไงถ้ามึงบอกกูก็โดดไงเพื่อน มาถึงไปก่อนเลยฮะคุณผู้ชม ไปเลย โอ้ยอย่าเบียดอย่าดึง ไปแล้ว กี่คนแล้ววะ ยังไม่มีใครเข้า โดนไอ้อ่าง กูผ่าน checkpoint แล้ว กูใจเย็นกูใจเย็นกูเป็นผู้ชายใจเย็น ไป เฮ้ยทำไมมึงเก่งจังอ่ะทำไมมึงเดินไต่ตลิ่งได้อ่ะ ไปบ้างดิ โชว์ดิ อย่าดึง ไป ไป อย่ามาโดน มึงมาชนกูทำไมเนี่ยชีวิตของมึงอ่ะ เหงากันนี่ไงวะ ไป อ๋อ ไอ้ อย่าดึงไอ้เหี้ยหลาม ไป โดดโอเค กูนิ่งกูนิ่งพอกูนิ่งพอกูนิ่งพอขอบคุณ45 บาท45 บาทจะพึ่ง40โอ้ยอย่าเยอะ กูไปแล้ว นี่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 โอ้ยอย่าดึง ไม่มีอะไรอยู่ที่จุดคุณได้แล้ว โดดขึ้นไป นี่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  โดดขึ้นไป เอ้ยไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยไงไม่รู้อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่คนเดียว มาเร็วๆสิเว้ย ไปเว้ย15 คนเองเพิ่งผ่านไป เรียบร้อย เราต้องใจเย็นนะทุกคน เราอย่ารีบ เราโอ๊ยเรารีบไม่ได้โอ๊ย นี่อุ่นตะวัน เกมผีมันเป็นเกมเด็กๆพี่บอกเลยไม่ใช่เกมเด็กๆมันโอ๊ยอย่าชนอย่าเด็ดอย่าสัมผัสร่างกายกัน เอาใหม่ เริ่มละเริ่มละใจเริ่มเปียก ใจเริ่มเปียกแล้ว เออ เออ เออ31 คนแล้วนะเหลืออีก11 คนเองนะ11 คนเอง โดดขึ้น โดดไป วิ่ง วิ่งสิวิ่งสิที่สุด โดดไปกูผ่านแล้ว35 34อ้ายตกรอบ เวลาหมด โอ้ แค่วอร์มอันเนี้ย แค่น้ำจิ้ม อันนี้เรารู้แล้วว่าเราแบบ เราน้ำจิ้มเฉยๆเราโชว์ให้ดูว่าการตกรอบมันคืออะไร เราโชว์ให้ดูเฉยๆว่าอย่าทำแบบนี้แล้วเราผ่านตรงแล้วเราเข้าไปจน4 วิสุดท้ายด้วยนะ เพราะฉะนั้น อันนี้คือน้ำจิ้มอันนี้คืออย่าไปทำตาม อันนี้คืออย่าไปทำตาม สวัสดียามเช้าค่ะน้องปายฮะ ที่หนึ่งพ่อ นี่เลย เจอน้องหัวแดงกูเข้าไป พี่จุดมาต้องมีของขวัญแล้วของขวัญอะไรวะนี่คือมึงจะมาเพื่อเอาจากกูอย่างเดียวเลยใช่ไหมมึงไม่รู้สถานการณ์โลกเลยว่าตอนนี้แบบน้ำมันท่วมโลกหรือเปล่าหรือ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะกูส่งคนคุยกับมึงไปดีกว่า จะได้มวยถูกคู่ ธรรมก๊อตคุยกันดิ ปิ้งเสกกัน เขามีแต่ช่วยเหลือกูกันอยู่นี่คือมึงจะเอาของขวัญจากกูได้ จัดของขวัญสัก300 ชิ้นดิพวกเรา แบบแอดมินทุกคนลุมให้คนละ300 ชิ้นอะรู้กันเลยอันนี้คืออะไร อยากได้ของขวัญเดี๋ยวเราให้รอแป๊บเดียวเดี๋ยวแอดมินกับผมนี่ใจดีมากเว้ยมาเพื่อนาคอส มาเพื่อนาคอสไม่ต้องห่วงเลย แอดมินกับผมนี่คือ สีกัน ลุงให้คนละ300 ชิ้นพวกเราใครเข้าไปอยู่ใครอยู่ในไลฟ์สดให้ทีละ300 ชิ้นนี่ ด่านอะไรอ่ะ ไปแล้วเหรอทำไมให้กันเยอะอ่ะลุมให้กันเยอะเหรอ3 คน900 วิไปดิ อยากได้ของขวัญเราให้อยู่แล้วครับผมที่นี่ใจดีนะฮะ เรียกได้ว่านานๆผมจะมา เรียกได้ว่านานๆผมจะมาไงก็ให้ไปซะหน่อยอยากจะ สี่แล้วโอ้ไปแล้ว3 4 12แล้ว1,200 วิ เรียกได้ว่านั่งดูก็แบบว่าของขวัญเต็มเลยนี่นั่งนี่คือมึงลองคิดดูสภาพอะตอนเนี้ย มาเพื่อนนาคอสกำลังนั่งโซฟาอยู่เว้ยแล้วของขวัญเต็มตัวหมดเลยตอนนี้กระดุกกระดิกไม่ได้เลย หนูแบบ เรียกได้ว่าน้ำหูน้ำตาไหลดีกว่า โอ้โหอยู่ตรงไหนเนี่ย น้องหัวแดงกู ไป นี่คืออะไรวะนี่คืออะไรเอาโดดไปก่อนเนาะ What the fuck แล้วกูอย่าเบียดสิ ขึ้นไปได้ลูกขึ้นไปให้ได้ โอเคมาแล้ว เฮ้ยอะไร โอ้ยโอ้ โอ้ย เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเลเซอร์โอเคผ่านได้ทุกคนผมยังอยู่ไอ้ เหยียบผมกู ไปทางนี้บ้างไปเวนี้ไปเวนี้ไปเวนี้ คือ อ๋อ ขอบคุณครับไปอันไหนก็ตกอันนั้น ถึงดิวะ จุดมาแล้วกูต้องเข้ารอบต่อไปให้ได้ทำไมแปลกๆไปทางนี้ดีกว่า อ้าว อ้าวอ้าวโดนหลอกเธอ มันหลอกฉัน เอา เอาโหเสียเวลามากอะ เอาโง่เลยดิ เอาโง่เลย ไปทางไหนวะทีนี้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 ตามกูมา ทีนี้ทีนี้ เอ้ยทางนี้ตกไม่เอาทางนี้ตามมา ทางนี้มาทางนี้ตกทางนี้ตกทางนี้ตกเชื่อกู ตามเพื่อนมา ตามมาเพื่อนรักเอาลงไปข้างล่างก็ได้วะไปไม่สนแล้วครับผมไปครับผมอ้าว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  อ้าวเนี่ยอ้าวโอ้โหอ้าวไปอ้าว โอ้ยโดดเรียบร้อยครับผม เฮ้ยผ่านเว้ยมันให้เราผ่านเว้ย ช่วยกันดิ ไม่ถึงขอหนึ่งที โอ้ อันนี้ผ่านไงวะ ผ่านไงวะ ผ่านไงวะ อันนี้ผ่านไง ถ้าใครจะผ่านได้บ้างวะเนี่ยอันเนี้ย ต้องอยู่ไปปลายเหรอ อยู่ไปปลายเหรอโอเค โอเคอย่างนี้ใช่ โอเคเอ้ยลุกขึ้นมาลุก โอเคโอเค ไม่ตกรอบนี่แหละคือพลังที่แท้จริงของพวกเราเว้ย เรื่องปกติป่ะวะ ใครอย่าไป donate เบอร์หน้าจอนะมึงเอ้ย เรียบร้อย7 บาทกูว่าแล้วกูเห็นเบอร์ donate ขึ้นขอบคุณมากผมแต่ไม่รู้ใครอ่ะ ใครอย่า donate เข้าเบอร์หน้าจอเด็ดขาดนะ ผมบอกเลย ลืมบอกด้วยไอ้ห่าเอ้ยพิมพ์บอกดิพวกเรา มีใครอยู่บ้างวะพิมพ์บอกกันให้หมดเลยทุกคนแอดมิน พิมพ์บอกเลยอย่า donate ขึ้นเบอร์หน้าจอให้ donate ไปที่เบอร์นี้พิมพ์ทุกคนเว้ย เชื่อผมมันจะขึ้นจน run จนทุกคนแม่งเข้ามาแล้วเห็นน่ะ ผมเห็นแล้ว7 บาทเข้ามาแล้วขอบคุณมากผม7 บาทฮะจากน้อง ปรมัตนะฮะแก้วน้อยผมขอบคุณมากนะครับผมน่าจะเป็น ชื่ออะไรวะขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากผม เพื่อนพิมพ์เพื่อนพิมพ์เพื่อนพิมพ์รอบนี้ผมผ่านแน่นอนผมบอกเลยทุกคน ไป ไปหัวแดงโดด โดดชน โดดชนมัน สวยงาม โอ้โหยโอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำจุดยังไงก็ตามอย่าที่โลด่านนี้ ยังไงก็ตามอย่าที่โลเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดจุด ห้ามเขินห้ามอายห้ามตายควายล้ม ห้ามเด็ดขาด ผิดทาง สวยงามอย่าเบียดกัน อย่าจับแขนโอเคห้ามจับแขน โอเคผ่านโอ้ยโอ้ยอย่างโกงอะด่านเนี้ย เฮ้ยอะไรอยู่เนี่ย โอเคผ่าน จุดยับป่าอย่ายับป่า อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยนาคอส นาคอสพิมพ์ได้แต่นาคอสแค่รอเป็นพันวิ โอ้ยอย่าตกน้ำนะ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว โอ้ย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  อ้าย เฮียอย่างอุ่นอย่า donate เบอร์นั้นเด็ดขาดอย่า donate เบอร์ข้างล่างเด็ดขาด ให้ donate ตามเบอร์เดิมเบอร์ข้างล่างนี่ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเบอร์ข้างล่างมัน เน่าไปแล้วต้องใช้คำนี้ไม่รู้ว่าพี่จะ โอนไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองโอนไปหา Kuroko ดู อุ่นเลยอันเนี้ย คือ หัวร้อนอ่ะ สักวันเราจะดีพอ ไป ไม่อย่าคือถ้าเอาเงินมาลงที่เบอร์ข้างล่างอะนะ เงินมันจะหายไปเลยเว้ยเบอร์ข้างล่างพี่ลืมเปลี่ยนพูดง่ายแต่ขอบคุณมาก7 บาทแต่พี่หาวิธีเอาออกมานะขอบคุณมากนะครับน้องๆทุกคนนะที่ลองโอนไปหา Kuroko ก่อนนะว่ามันได้หรือเปล่าแต่ขอบคุณยังไงก็ขอบคุณนะ ใช้คำนี้ว่าขอบคุณมากๆเปลี่ยนสีอย่างเปลี่ยนสีให้มนุษย์ไก่เอาอะ ไปทุกคน คิดถึงไงพวกมึงอ่ะไม่ได้เจอคำด่านานใช่ไหมวันนี้กู เดี๋ยวเบอร์ Kuroko เบอร์ Kuroko เบอร์097257ใช่ป่ะ แป๊บนึงนะ แล้วเนื้อขอพี่ขอโอนย้ายบัญชีก่อน0972579071ต้องย้ายตังค์นะฮะแป๊บนึงนะเบอร์นี้มันถูกปิดการ donate ไปแล้วไง 0972579071 มันชื่ออะไรวะไอ้คุโร่อะ มันจะแจ้งบอกชื่อเลยดีกว่า ชื่อสุภโชคนะโอเคสุภโชคอ่องศรีนะฮะขอบคุณมากครับผม เนี่ยมันเงินมันหายเว้ย มันต้องให้เรายืนยันตัวตรงอย่าโอนมาเด็ดขาดนะ7 บาทนี่หายไปแล้ว ไม่ใช่แม่7 บาทนี่หายไปแล้ว7 บาทนี่หายไปแล้วห้ามโอนมาเด็ดขาดนะเวลาจะโอนเงินกรุณาถามแอดมินนะฮะอย่าโอนมาตามเบอร์ข้างล่าง7 บาทมันไม่อยู่เลยนะ หายไปเลยครับผม7 บาทหายไปเลยนะ เราเอาออกมาไม่ได้เวลาจะทำอะไรถามครับผม ขึ้นเบอร์ donate ให้น้องๆตลอดนะ รบกวนทีนะแอดมินนะ เพราะเบอร์นี้ผมไม่รู้เปลี่ยนไงผมจำไม่ได้ผมใช้คำว่าจำไม่ได้ดีกว่าในการที่จะต้องใช้เปลี่ยนข้างล่างอ่ะผมจำไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นข้อความจากถึงผู้ชมป่ะนะไม่แน่ใจถ้ามันขึ้นจอฟ้าแป๊บนึงนะเพราะผมเข้าไปเปลี่ยนหลังบ้านอยู่แป๊บนึง อ่ะขึ้นแล้ว ใช่ไหม 0972579071 โอเคเบอร์เนี้ย <coughs> กว่าจะหานะเจอนะฮะ ก็พอดีอะห้องเต็มพอดี ไปเลยผมบอกอีกเรื่องหนึ่งนะใครไม่สบายใจอะไรกับผมอะ ผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนแบบนานๆจะมาพูดสักทีหนึ่งว่าคือถ้ามันไม่เกิดเรื่องอะไรผมจะไม่พูด ใครไม่สบายใจกับอะไรในส่วนตัวของผมอะไปได้ไปนะฮะผมไม่เปลี่ยนให้ใครแล้วนะ ผมคิดว่าผมแบบเปลี่ยนมาเยอะแล้ว เพราะนั้นผมจะไม่เปลี่ยนอะไรให้ใครทั้งนั้นแล้วต่อไปนี้ แต่ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นคนที่รอดตายเป็นอันดับหนึ่ง คือผมคิดว่าบางทีแม่งเยอะไปสำหรับผมผมก็จะไม่เอาเลยนะ บางครั้งมันน่ารำคาญเนี่ยโอ้ยอย่าตาย อย่าตาย อย่าตาย อย่าตายโอเคด่านสองไปแบบนิ่มๆครับผมเรื่อยๆฮะเปื่อยๆลงไป โอเค เฮ้ยไม่ได้อันนี้อย่าชนอย่าชนกันกลางอากาศอย่าทำพฤติกรรมอย่างนั้นใส่เพื่อนกันอย่าทำพฤติกรรมแบบนั้นใส่เพื่อนกัน อย่าโอ้หายนานเพื่อนนี้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ เฮ้ยโอ้โหไปดิครับ ไปดิครับผ่านหมดครับผมโอ้โหพี่จุดแม่งโคตรอัจฉริยะ กูบอกเลย คนเก่งกว่าพี่จุดนี้แม่งไม่มีอีกแล้วบนโลกใบนี้บนพื้นพิภพนี้ บนจักรยานคันนี้ บนไหน ที่หนึ่งไปดิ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 ไม่ใช่ที่หนึ่งผมที่13ฮะ Fall Guys เล่นยากมากครับผมมันยากตรงมันดึงพี่อะไรเห็นป่ะ ลุ้นให้เสียที่สุดอ่ะ โห แต่ละเม็ดนี่คือดูดิเหงื่อแตกเต็มตัวหมดเลยเนี่ยแม่งลุ้นจัดเลยนะอย่างที่ผมบอกนะคือผมไม่เปลี่ยนให้ใครแล้วเว้ยเพราะว่าผมเปลี่ยนไปเยอะแล้วชีวิตผมอะเพราะนั้น การที่จะต้องมานั่งแบบเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้น้องๆมานั่งคอย พูดดีด้วยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นิสัยผมแล้วนะ อ๋อแล้วที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามช่องใหม่แล้วนะฮะ ชื่อช่องว่าเหนียวหำธรรมดาเลยอันนี้หาง่ายเลย ก็ลองไปหาดู หรือเดี๋ยว ให้แอดมินเราอะเข้า ID นั้นมาพิมพ์ก็ได้ พิมพ์จุดๆๆอะไรเงี้ยมันก็จะน้องๆก็กดไปติดตามต่อจากนั้นได้เลยผ่านว่ะด่านแรกสำหรับเรานี่คือ easy ที่ผมไม่เปลี่ยนให้ใครนะเพราะผมรู้ความรู้สึกว่าเมื่อเช้า ผมไปรับรู้อะไรมาแล้วมันความรู้สึกผมคือมันทุเรศเกินไปที่ผมจะต้องมาโดนอะไรแบบนี้บ่อยๆไง ก็เลยคิดว่ามันพอได้แล้ว เพิ่งคลอดเมื่อวานนะฮะหัวยังเปียกไงหัวยังเลอะเมือกแม่อยู่เลยนะฮะ <coughs> คือทุกเรื่องที่ผมใส่ทุกเรื่องที่ผมพูดอะไรเงี้ยถึงใครก็แล้วแต่ ผมเป็นคนที่ไม่เคยพูด ถ้าผมจะพูดถึงเรื่องคนเก่าผมจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องดีๆเขา เพราะผมเกรงใจคนใหม่เข้าใจป่ะผมเป็นคนที่นิสัยแบบนั้นอยู่แล้วนะคือไอ้เหี้ยเรามีแฟนใหม่เราไปพูดถึงแฟนเก่ามันก็ไม่ได้ถูกป่ะแต่ถ้าผมไม่มีแฟน ถูกป่ะผมจะพูดเรื่องแฟนเก่าก็ต่อเมื่อคนเก่าแม่งแบบ อี so bad อะ get ป่ะมึง คือแบบ fucking bad เลยอะ <coughs> จะเป็น story ที่แบบว่าผมไปโดนมาแล้วแบบว่าผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเพราะนั้นไม่ต้องมาดิ้น get ไหมคือน้องมันจะรู้ก็ปล่อยให้น้องมันรู้ไป เข้าใจความรู้สึกผมป่ะ แต่คือหลายๆคนที่เข้ามาดูบางคนยังไม่รู้ผมพูดถึงใครถูกไหม อย่างไอ้นาคอนยังไม่รู้หรอกว่าผมพูดถึงใครอยู่ <coughs> ไม่ต้องมาคิดแทนผมเพราะนั้นใครไอ้พวกที่คิดแทนผมบอกเลยไปได้ไปแล้วผมไม่สนใจแล้วต่อไปนี้ ไอ้เหี้ยผมมานั่งแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าแคร์ความรู้สึกตัวเองมันไม่ใช่ไง ช่องนั้นน่ะโอเคขอบคุณมาก เราจะเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย โอ้โหตกมาอยู่ข้างล่างครับผมแล้วทำไงอะฮะ <coughs> อ๋อโอเคถ้าตกมาอยู่ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ครับผม อย่าดันดิวะอย่าดันดิวะโอ้โห อ้ายอุ่น <coughs> เก็ตไหมแล้วพอดีเมื่อเช้าอ่ะไอ้คำพูดหนึ่งมันทำให้ผมทุกอย่างมันจบลงไปเลย คืออะไรก็ตามที่ มันเคยรู้สึกดีๆให้กันมาตลอดอะไรเงี้ยมันจบเลยตรงคำที่บอกว่า อะไรวะ สักวันหนึ่ง <coughs> สักวันหนึ่งอาจจะโดนแบบนั้นก็ได้อะไรเงี้ยคือผมแบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยผมแม่งเลวขนาดเลยวะเข้าใจป่ะความรู้สึกผมอะแบบไอ้เหี้ยคือใครอยู่ผมตั้งแต่แรกจะรู้สันดานผมอะผมไม่เคยให้ร้ายใครทั้งนั้นถูกป่ะผมไม่เคยไม่ยุ่งกับใครดีกว่า <coughs> ไอ้กล้องอย่างเงี้ยรู้ดีถูกป่ะไอ้กล้องไอ้ริว ถูกไหมเคยก็ตามที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกจะรู้สันดานผมเลยผมไม่เคยให้ร้ายใครผมไม่เคยว่ากล่าวใครก่อนถูกป่ะผมไม่เคยใส่ไฟใครเพราะนั้นคุณ มายืนในสถานะไหนคุณไม่ต้องกลัวเว้ย คุณไม่ต้องไปกลัวเลยว่าคุณจะโดนแบบนู้นแบบนี้คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปนั่งคิดอะไรแบบนั้นเลยอ่ะเพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมมีระดับที่ผมไม่ได้เหี้ยเข้าใจป่ะแต่คุณพูดแบบนั้นคุณกำลังดูถูกเพราะว่าผมเหี้ยเว้ยซึ่งเมื่อคุณรู้สึกแย่ไงแล้วคุณไป จริงๆอะไรก็ตามที่ผมแคร์ผมไม่แคร์เลยจริงๆผมเป็นคนแบบนั้นนะ คืออย่างที่ผมบอกอะอะไรก็ตามที่เขียนด้วยมือแล้วลบด้วยตีนถูกไหม ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่อ่ะ เงื่อนไขทุกอย่างยังคงดำเนินการตามปกติ ผมใช้คำนี้แล้วกัน แต่คือจะให้ผมแบบ วิ่งเข้าชนอะไรต่อเนี่ยคือ เอาผมบอกน้องทุกคนเลยที่อยู่กับผมใน10 คนเนี่ย เวลาที่ พ่อกับแม่ตีมึงครั้งหนึ่งอ่ะ ถูกป่ะครั้งแรกมึงไม่เข็ดหรอกถูกป่ะมึงก็ยังดื้ออยู่แต่มึงลองโดนตีสัก10 ครั้งเนี่ยมึงจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้เหี้ย กูถ้ากูทำอีกกูก็จะโดนอีกเพราะนั้นผมจะเป็นคนอย่างนั้นคือแบบนั้นกูก็ไม่ทำแม่งเลยจบ ไอ้เรื่องอื่นผมไม่ได้สนใจนะจริงๆเมื่อเช้าอะ ประเด็นที่ได้ขึ้นมาไลฟ์วันนี้ผมก็ถือว่าดีด้วยเพราะว่าผมจะได้พูดสักที ว่าเฮ้ยผมไม่เคยพูดถึงใครแบบในแง่เสียหายอ่ะ แต่คุณมาพูดเหมือนกับผมแบบ แม่งโอ้โหแม่งเหี้ยมากอ่ะผมใช้คำนี้ว่าผมแม่งเหี้ยมากที่แบบ นี่ไงนะเหี้ยมาละผ่านไปดิ ด่านแรกสำหรับผมนี่คือมันเด็กๆว่ะมันเด็กๆว่ะทุกคน มันเด็กๆว่ะทุกคนมัน เฮ้ยทำไมมันมีเหวเหรอ มันมีเหวเหรอ มันมีเหว มันมีเหวเหรอมันมีเหวเหรอ ด่านแรกสำหรับเรานี่คือขนมกรุบ ขนมกรุบเลยว่ะ อย่างผมมาผมสมมตินะอย่างผม